เป็นการรวมใจของคนไทยทั้งประเทศเพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับผม
ถูกต้องครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับพี่ๆวงสินเจริญบราเธอร์นะครับได้มีโปรเจกต์พิเศษนะครับที่รวมนักกีตาร์นะครับ 99 คนนะครับเพื่อบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับน้อมถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นโปรเจกต์เพลงที่ คุณค่าอย่างยิ่งนะครับผม ทั้งความรู้สึกและความจงรักภักดี ความยิ่งใหญ่ของนักกีตาร์ไทยนะครับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับพี่
ครับภาพยนตร์นี้นะฮะใช้ชื่อว่า 99 กีตาร์ไทยรวมใจสรรเสริญพระบารมี
ครับ
จะออกฉายครั้งแรกนะครับออกฉายไปแล้วเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาทาง YouTube แล้วก็โซเชียลออนไลน์นะครับส่วนในวันนี้ย้ำนะฮะวันนี้จะมีการเผยแพร่ภาพยนตร์เพลงเวอร์ชั่นพิเศษให้กับผู้ชมได้เห็นภาพทั้งเบื้องหลังของทั้งทีมงานทั้งหมดก็คือศิลปินนักกีตาร์ 99 คนนะครับว่าก่อนที่จะสำเร็จออกมาเป็นภาพยนตร์เพลงที่สมบูรณ์ที่เราได้ชมกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะติดตามได้ทาง YouTube แล้วก็ ของสินเจริญบราเธอร์สนะครับผม
โอ้ดีจังเลยอ่ะเป็นนักกีตาร์เนาะ
ดีมากผมเคยไปบ้านเขานะอาพี่อ้น
99คนจ้ะ
ฮะ
กีตาร์ที่บ้านเขาเนี่ยหูเยอะมากๆไม่ขโมยสิไม่ขโมยคือเขาชอบสะสมกีตาร์ไงพี่ชายคนโตเขาอะ
แล้วไปขโมยของเขามาเปล่า เออไม่ขโมยเนาะ พี่บอม
พี่บอมอะโอ้โหแบบสะสมกีตาร์เยอะมากคลาสสิกกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเยอะมากๆเลย
แล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหมเฮ้ยวันนี้แจ็คมาบ้าน
ว่า
เก็บไว้เก็บ
เก็บของดีๆ
อาใจเย็นหน่อย
ล็อกตู้ล็อกตู้
ล็อกตู้
เนี่ยพี่วูดดี้ไม่อยู่ผมโดนลุมอ่ะ พี่ต้อง
<laughs> วอด
สนุกจะตายดูเราเป็นคนดูแล้วก็ขำไปด้วย
มาจัดการ เอาเหรอ
ไม่อยากแจมเลยอยากนั่งดู
อพักผ่อนให้เต็มที่เลยนะวอดอพักผ่อนเต็มที่เดี๋ยวอาจะดูแลให้ไม่ต้องห่วง <laughs>
ครับผม